เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เสร็จนะ
ใช่ใช่นุ่น
ข้ามขั้นตอนการทำ
อันนั้นคนดังครับนะเจ้าผู้คนดัง
นะแบงค์ชิคกรีครับผมนะ
ไม่แกดังไฟอยู่ <laughs> ถามมาม โอ้ยบักเอฟบักเอฟนะสุดยอดไปเลยมาเลยไต่ตองนะครับวู้ อีจิ้งอีซี่เดี๋ยวพี่พาไปตกหมึก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ ต้องขอบคุณในหัวเรือครับผม <laughs> น้าน้ำมนต์คนซื่อ
ผมมาบอกเลยว่าไม่
เออสุดยอดไปเลยครับแรงก็ดี
มีผมเป็นภาระรับรองทริปจบสวย
เออสุดยอดไปเลย บอกเลยว่าเมื่อคืนนี้สามดอกนี่ไม่มีกำลังตกหดหายครับผมนี่เช้านี้มาดึงอย่างเดียวเลย
ฟ้าไม่เปิดเลยทีเดียว
โอเคครับไป โอ้โหนี่แหละครับความงดงามของประเทศชลบุรีครับผม สุดยอดไปเลยครับแบงค์มาแล้วครับตัวแรกครับโอ้โห ไประวังปลายคันฮะ อะไรอะไร อะไร หมึกตกเมื่อไหร่ก็ได้โอ้ยมาครับมามามาอีกตัวแล้วครับ
ตัวแรกตัวแรก
ตัวที่สองตามมาติดๆครับ อุ้ยใหญ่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 
โน่นนะครับลงมาเลยครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ได้ครับ
บอกแล้วว่ามันจะใหญ่ เกี่ยวหัวเลยเฮ้ย น้าตักได้ไหม
ตักให้
สับเดือ นี่ฮะสีแดงชิคกรี่ วาย พี สิบ ทำงาน โอ้โหไซบอลครับบอกเลยนี่ ดูฮะ ยกลอยเลยครับ ขึ้นแล้วนี่ครับมาแล้วนี่มาแล้วนี่ แบงค์ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้ฝนแม่งตกอีก หนึ่งสอง
ไต่เพิกอะ ท้าทาตัวกันเลยทีเดียว เปิดเกมด้วยชิคกอรี่ครับผม มาแบงค์มาแล้วครับมาแบงค์ชิคกอรี่ครับ นี่ฮะ
ได้ไหมครับ
ถอยได้ถอยได้
เล็กตัวเล็ก มันซ่า
มันซ่ามันซ่าโอ้โหกอดมาเลยครับผม ยกเลย แป๊บหนึ่งครับเก็บมือก่อน
โอ้โห
เฮ้ย เละเทะ
เข้าเบ้า
เรียบร้อย
ทำร้ายเจ้าพนักงานนะเนี่ย
สีส้มเหรอ
หมดยังครับ
ขึ้นแล้วครับ ตอนตอนจอดแล้วมันส่ง นี่ ตัวสีส้มตั้งแต่ให้เทสยังอยู่เลยนะเนี่ย เออเออเออ เนี่ยตอนนี้เราอยู่กันบนเรือจ่าต๋องนะ มากับทีมงานชิคกอรี่ไทยแลนด์นะครับผม นำทีมโดย น้าแบงค์ชิคกอรี่นะครับผมแน่สวัสดีครับ เนี่ยนะ บรรยากาศโคตรดี นี่ไงนี่ไงหมึกมา
ไม่ใช่ครับหมึก
หมึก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  ตามดิตามดิดำตรงนี้ตามดิ <laughs> กูเห็นดำอยู่นั่นน่ะกูตาม หุ่นขึ้นบอกเลย
บอกเลย
น้ำไม่วัดน่ะ
ไม่ทันครับ
โยจ๋ามีชบามันน่ะ
ลืมเอาชบาติดไปด้วยดิผมอะ
<laughs> งืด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 อยู่นะเมื่อกี้โอ้โห
เลยไม่ทันวัดเลย
เพลินเพลินไปเลย
เพลิน หมึกจับไม่รู้ไม่รู้แล้วมันจับตอนไหน
ในเลมีหมึกนะ
กำลังดูเพลินเลยดูอย่างอื่น ไม่คิดว่าจะมีตัว
เฮ้อ นี่นะฮะอีจิงอีซี่ ลมไม่เบาเราไม่ออกลมไม่แรง <laughs> ไม่ใช่เรา <laughs> โอ้โหลมต้องแรงแรง <laughs> ต้องมีฝน <laughs> ต้องมีพายุ <laughs> โอ้สุดยอดไปเลย เอ๊ะน้ำมนต์เงียบๆไปนะฮะวันนี้
ผมกำลังเมาเรือครับผม
<laughs>
เรือเป็นที่ห่างเหินไปนาน
นี่ไงเราก็เนี่ยจัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มีเดียมมีเดียมอะไรเนี่ยเนี่ย
เมริเดียนเหรอ
เออเมอร์ดิเดียนเดียนเดียนเนี่ยกล่องทองทองเนี่ย
คล้ายๆเมโลเดียน
โดน
หมึกมันตกยังไงครับ
นี่นี่ นี่ตามเร็วตามเร็วอุ้ยอุ้ยลั่นลั่นตีตามเร็ว
ทางไหนล่ะคราวนี้
ตีตามเร็วตีตามเร็ว
หมึกมันตกยังไงครับ
มาครับน้ำน้ำมนต์มาแล้วครับเสียงหวานครับ
ใหญ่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 
อุ้ย big boss big boss มาแววมาแวว
เขาออกไปด้วย
ใส่สวยใส่สวย
ที่ตัก
ใส่สวยใส่สวยไปข้างเรือเลยใส่สวย
ที่ตักไม่มี
ที่ตักมีอยู่ในเรือ
มี
ที่ตักมีอยู่ในเรือ
เมื่อกี้ผมก็ลืมเอาออก
เอาเอาไอ้นี่ก็ได้เอาที่สับก็ได้ แป๊บนะ
หมึกอยู่ด้านหลังหรือ สวยพี่สวยวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยครับ
เอ๊ะ
ระระวังมันจะหลุดนะ เอาเลยครับเดี๋ยวผมเอาออกนะครับผมออกนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงดึงดึง ดึงดึงดึงมันดึงสายฝูงสายฝูงสุดยอดไปเลยครับ
เอาเรื่องผมอยู่ไหนแล้วทีนี้ลงงงไปหมด
โอ้ จานน้ำมันชวนเลยฮะวู้ฮู้
ชิคกรี่ครับผม
สุดยอดไปเลยครับ โอ้สุดยอดไปเลยครับนาไทยโดนแล้วครับครับครับโอ้ย เกือบโดนหน้านิดเดียว โอเคครับ หมึกมาแล้วหมึกมาแล้ว โอ้ตามมาไซส์สวยเหมือนกันนะเนี่ย สามนิ้ว
ผมไม่ตีแล้วผมหย่อนเอาดีกว่า
เออหย่อนข้างเรือก็ได้
อะไรวะเนี่ยบีบแล้วเนี่ย เละหมด
สนับสนุนโดยเหยื่อไมโครจิก FishOn โดนกันรอบลำเลยครับตอนนี้ น้ำมนต์ก็โดนครับ
ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับได้ตัวอยู่แล้วติดเต็มเงี้ยงได้ตัวแล้วเออเดี๋ยว
สวยสวยสวย
กดจากในกระชังเลยได้ครับจ่าง่ายดี
โอ้ยสู้ครับสู้ครับยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหไม่หมด
โอ้เราเบรกเข้าได้อีกนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไซสวยไซสวย โอ้ยไซสวยครับไซสวย
ลงไว้ก่อนนะ
แต่เดี๋ยวตกนะมันวิ่งอยู่
ครับครับ
น่าจะใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
ของผมยังไม่เล็กโอ้
โอ้ย
ขาวมาเลยครับขาวมาเลยโอ
โอ้ย
้ยเฮีย
โอ้ยที่อยู่นู่นเต็มเลย ตีเลยฮะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
ผมเสียวสากหลุดนี่แหละสากผมทำหลุดนี่แหละ
ไม่หมดไม่หมด ขาวมาเลยขาวมาเลย
ของผมก็แต่ผม
เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ย โอ้ยถึงแล้ว สาเด้ยบินไปแล้ว
ลากเรือไปเลยนะ
ไปท้ายเรือเนี่ย
ใหญ่
นู่นน่ะขึ้นที่เดียวกันกับไอ้ตรงเมื่อกี้แหละ
ถึงแล้วเหรอพี่
ติดแล้วใช่ครับมันขึ้น
ตัวเมื่อกี้ขึ้นแล้วเหรอ
ยังครับยังเล่นอยู่
อ๋อ
เด็กไม่ได้ออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยสะบัดปึ๊กหลุดหน้าเรือเฉยเลยฮะ โอ้โหขึ้นรอบเรือเลยว่ะ อืมขึ้นรอบเรือนี่ตัวข้างไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่บุรุษเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ตัวที่หลุดเนี่ย เจ็บอยู่เนี่ย
ของไอ้นี่เปล่า
ไม่ใช่ โอ้ของตัวนู้น นี่นี่หน้าเรือแล้วนี่นี่นี่เราหน้าเรือแล้ว มาหน้าเรือแล้ว มารอตักครับรอตัก เดี๋ยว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 ผมเก็บเบ็ดก่อน อ่ะ อู้ตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกนะเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้
ได้
อืม
มาถึงเรือแล้ว
เออถึงเรือแล้วตัวขาวเลย เออเออระวังระวังเดี๋ยวลอยขึ้นก่อนลอยขึ้นก่อนนะใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ปลานะกูเนี่ย
<laughs> ใกล้หมดแรงแล้ว
เนี่ยโชว์
สุดยอดวู้ ไหนฮะโชว์หน่อยฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยวู้ นี่ฮะ
โดนพร้อมกันหมดเลยสาม
ว้าว โดนฮะขากล้องเลย ขากล้องเลยฮะกำลังจะถ่ายปลา น้าเลยอ่ะ ดูดินี่ไงดูดูปลาดูปลาโอ้ปลาก็กินเบ็ดอยู่ด้วยว้าว คนมันปลาเรือไต่ตองสุดยอดไปเลย ตัวนี้ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้ยไม่เท่าไอ้ตัวเมื่อกี้นะ มุดไปท้ายเรือแล้ว โอ้โหตัวเล็กตัวเล็กเขาเรียกอะไรนะ สวยตัวนี้กินอร่อยบอกเลยวู้ฮู้ ไอแดง นี่เบิร์นโคตรอร่อยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว หาคลิปก่อน เล่นด้วยนะ
มันไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เลย
จะไปหลุดได้ไงเนี่ยอย่างนี้ นี่ฮะน้ำมนต์โอ้โหบอกเลยว่า สวยสวยสวยๆนะน้ำมนต์โชว์หน่อยฮะ โชว์กล้องหน่อยฮะ นี่ฮะโอ้โห สะบัดคันทำงานนะครับผมกี่กรัมครับเนี่ย
เจ็ดกรัมครับ
เจ็ดกรัมครับ เกี่ยวข้างเกี่ยวตูดเกี่ยวดาครับนับหมดครับผมขึ้นเรือนะเอ้ยสุดยอดไปเลยน้ำมนต์คนเดิมมาอีกแล้ว สุดยอดไปเลยครับ
หามาเลย
สุดยอดไปเลยครับมาแล้วมาแล้ว
เอา
โดนโดนเอานาไทยก็โดนนาไทยก็โดน
สั่นสั่นเป็นสั่นเป็นเก๋าเลย
นาไทยก็โดน อืม
วิ่ง
รอบเรือเลยครับตอนนี้
อยู่ไหนครับ อยู่นั่น
มานี่ครับมานี่ครับตัวไม่ใหญ่มาก
เบ็ดจิกฟิชออนครับผม
โอ้ยสุดยอดบอกผมโอ้ยไซส์อย่างสวยบอกเลยโอ้ยขาวบัวมาเลยครับ วู้สุดยอดไปเลย ว้าว ไซส์สวยๆนะครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงปึ๊บเรียบร้อยสุดยอดไปเลยวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยครับเบ็ดอะไรของอะไรนะครับ
เจ๋ว
เป็ดฟิชออนครับผม
สควิสออนนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
หอบ
อีกนิดนึงเราจะมีวางจำหมายแล้วนะครับ
ผมผมเหยื่อหลุดจิ๊บไปกับปลาเลย
โอ้โหทำไมน้ำหมานจัง
คลิประเบิดเหรอ
อ่ะ
ครับ
ไปปลาเลยครับ
ปลาเล็กไอ้นกกระลิน
คลิประเบิดเหรอ
ยอดไปเลย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
น้ำมนต์คนชอบสาวสวัสดียามเช้าครับผมโอ้โห
อรุณสวัสดิ์ครับผมพ่อแม่พี่น้อง
สุดยอดไปเลย มากับทีมพัทยาทราเวล
เฮ้ยเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาสายเก็บไม่ทัน
เบาแล้วครับ
อืมยอดไปเลยครับเราไปลุยงานกันต่อ
เรือแรงทำไงได้
เบาเบาสายฟู่สายฟู่
สายฟู่สายฟู่
ใช่
Two thousand years later.
เนี่ยมาแล้วฮะไต่ตองฮะโดนแล้วมึกกระดองอุ้ยไซโล
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่อะบอกเลยว่าใหญ่
อสุรกาย
สุดยอดไปเลยฮะดึงมาอีกหน่อย
เดี๋ยวผมจะสวด
เดี๋ยวมันปูดอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงดึงอีกนิดนึง
เดี๋ยวนะว่านะปากมาทางนี้นะ
เออเจอเลยปึ๊ก โอเค สวยครับผมเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอฟี
ดูฮะดูโอ้โทฟี่มาแล้ว
่
เดี๋ยวมันจะมีพูดเดี๋ยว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 
สุดยอดไปเลย ปล่อยสายหน้าหน่อยปล่อยปล่อยปล่อยหน้าหน่อย
เปิดเปิดหน้ารอบเลยนะ
ปล่อยเปิดหน้ารอบเปิดหน้ารอบ
มันจะมีพูด เอ
ยอดเลยครับ
เอาใช้ ถ่ายรูปหน่อย
ครับ
สุดยอดสุดยอด โอ้โห บักเอฟบักเอฟนะสุดยอดไปเลยมาเลยไต่ตองนะครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับคนหมานอ่ะ โอ้สวัสดียามบ่ายครับเชฟครับ
สวัสดีครับผมแม็กออดี้ครับผม
บ่ายวันนี้ทำอะไรครับเชฟ
เราจะทำหมึกลวกนะ
อ๋อ
แล้วก็เราจะแบ่งครึ่งไปทำลาบหมึกด้วยนะครับ
อืมทำลาบหมึกด้วยนะ ยอดไปเลยฮะเมื่อคืนจัดให้ผมแล้วก็เช้านี้ยังจัดให้อีกนะ บ่ายนี้บ่ายนี้เที่ยงนี้
เดี๋ยวกลับไปจัดที่บ้านอีกนะ
โอ้โหไปพัทยาดีกว่านะ
อีกสองดอก
<laughs> ถามความ
หมึก
นี่นะวัตถุดิบในวันนี้นะ
หมึกดูไซส์หมึก
ใส่สวยๆนะใส่สวยๆยอดไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เสร็จนะ
ใช่ใช่นุ่ง
ข้ามขั้นตอนการทำ
อันนั้นคนดังนะครับนะเสื้อผูคนดัง
นะแบงค์ชิคกรีครับผม
ไม่แกดังไฟอยู่ <laughs> ถามความ
มันตัดเหมือนรู้อ่ะเรากำลังไล่ปลาอยู่
มีดยังคม โอ้ชมไม่ได้เลยเฮ้ย
พอบอกไม่คม ดื่ม
ยอดเลยครับ
ดื่มกระดองออก
อ๋ออืมเมนูอะไรครับคุณพ่อ
แล้วก็จะมาชิม
อ๋อนี่เดี๋ยวก็ชิมก่อน นี่ฮะคุณพ่อรังสรรค์เมนู ราบหมึกราบหมึกว้าวโหน่ากินอ่ะ จัดหน่อยจัดหน่อยจะชิมครับผม
นี่ตอนนี้มันขึ้น
จัดไป ใหญ่ๆนะ
เราไม่พอได้เอาใส่ถุง
อืมอร่อยครับ
เรื่องพอไหม พอนะ
อร่อยครับโอเคครับ โอ้สุดยอดไปเลยครับได้หนึ่งเมนู
ของของของนี่เลยของเรือเลย
อือหือโคตรโคตรน่ากินบอกเลย
อ่ะ
อ่ะไปมากินข้าวกันมาเร็ว
กินนั่นก่อน
โอ้ยนั้นอันนั้นคนดัง <laughs> อะไรไปแล้วนะ เออโอเค การรังสรรค์อีกหนึ่งเมนูนะนี่เดี๋ยวน้าแบงค์ซิมให้เบิ่งครับผมหมึกลวกยอดเลย อืม นะแจ่มนะน้าแบงค์นะ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่มีเมนูปลาตาแดงย่างนะครับผม
สุดยอดเลยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยดูฮะ
นี่อาจจะช่ำๆไฟแรงไปนิดนึง
อภินันทนาการจากเชฟแม็กกี้นะครับขอบคุณมากครับรอดตายแล้วครับ ว้าว นี่ฮะ
อื้อหือ
มันจะขาวว่าตัวคนย่างมันจะเอาเหมือนตัวคนย่าง
อันนี้วางนี่นะ ข่าวมันตัวคนย่างนะพ่อนะ โอเค
อืม
สุดยอดไปเลยครับ
รู้เรื่อง
มาครับมากินข้าวกัน ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกัน